แก้วสารพัดนึกนะกราบไหว้ขอพรได้ครับครับสาธุ อ่ะตัวนี้แหละตัวนี้ครับ แกะได้เลยครับผมอ่ามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะได้เนื้อเนื้ออะไรนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามากราบไหว้ขอพร หลวงปู่ทวดวัดศรีวารีน้อย หรือชื่อเดิมว่า วัดจระเข้น้อยวัดลานจอดรถ ของพื้นที่บริเวณวัดนะฮะ เก้าสิบหกไร่นะครับถ้าจำไม่ผิดเก้าสิบหกไร่นะฮะ เก้าสิบแปดตารางวา นี่ครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะฮะ ตั้งตระหง่าอยู่ข้างบนวิหารนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวยงามมากครับผม หลวงปู่ทวดแล้วมีมีอะไรอีกบ้างนะฮะที่เราต้องไปกราบไหว้ขอพร
ไอ้ไข่อะค่ะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่จะอยู่ชั้นหนึ่ง ครับผมแต่ต้องไปกราบหลวงปู่ทวดก่อน
ได้ค่ะ
ครับ
ไปกลับก่อนแล้วก็ค่อยลง
อ๋อครับผม ก็จะมีไอ้ไข่วัดศรีวารีน้อยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะจุด นะฮะทำบุญที่นี่นะครับก็หยอดตู้ตามกำลังศรัทธานะครับ นะฮะก็จะมี นี่ฮะหลวงปู่ทวด ครับ แล้วมาจุดธูปกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดไปพร้อมกันครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ นี่ครับยันรอบสวยงามนะ ยันรอบ ของหลวงปู่ทวด ขออนุญาตถ่ายเพื่อเผยแพร่บารมีนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับ มีเหรียญมีอะไรอยู่ข้างข้างล่างในน้ำนะ นะขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะ เป็นยันรอบเลยนะครับผม หมุนรอบเลย ถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมได้รับชม มีหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อ แพร นะ เกจิอาจารย์รูปปั้นนะครับ ขอพรนะครับผม องค์หลวงปู่ทวดนะครับ อาจารย์อ้วน อาจารย์อ้วนวัดศรีวารีน้อยนะครับ ดูลูกแก้ว ที่เราเจอก็จะมีองค์ที่มีลูกแก้วอยู่หน้าตักขององค์ท่านนะครับ ของหลวงปู่ทวดนะครับ แก้วสารพัดนึกนะขอไหว้ขอพรได้ครับ สอง ความแก้วขออนุญาตเผยแพร่บารมีนะครับผม ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับมีลูกแก้วนะ ที่อยู่หน้าองค์ หลวงปู่ทวดที่ได้รับอัญเชิญมานะครับผม พ่อทันใจ ให้เจ้าสมประความเสด็จสาธุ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 
ไม่เอาแล้วอ่ะเขาไม่ให้เอาแล้ว
หลวงพี่ยุตายเลย เดี๋ยววิ่งวิ่งปลาผมไม่ได้เลยวันนี้เครียดเลย
สองเหรียญสองเหรียญ ทำบุญทำบุญไม่ต้องมองเอาแบบไม่ต้องมอง
พอแล้วพอแล้วหลายเหรียญแล้วหลายบาทแล้ว
แกะไหมแกะแล้วของแกะแล้ว
พี่ แกะไหม
แล้วมวยเอาเดียวอ่ะ
ไม่แกะอาจจะอยู่อันนี้ก็ได้นะ
ไม่แกะเยอะเราเนี่ย
ยังไม่แกะเหรอ
ไม่แกะไม่แกะ
เนี่ยแล้วในนี้เขาก็ไม่รู้แล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ย
ไอ้มวยบอกทำตะไคร้ครึ่งวันหรือเปล่า
ครึ่งวันที่ไหนทั้งวันเลยเมื่อวาน
รู้ว่าไข่ทีเดียวหมดเลย
ตังเขาแล้วล่ะ
เอาสีเขียวนะ
เนี่ยไม่มีตังค์แล้วในกระเป๋าแล้ว
อ่ะแล้วบอกว่าสวยเขา
ทำไมไม่แกะ ไปรู้ว่า
ยังไม่เจออะไรเลย
นี่ อยู่อีกนี่เอา มาจับเอา มึงก็จับของเขา ไปเอา
เอาไหม
ไก่ปอ เอามาแล้ว
เอาไหม
ลังสุดท้ายครับลังสุดท้าย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาแล้วนี่ไง ไม่ได้อะไรเลย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว นี่มือดีมานี่
นั่น
ไปได้
ได้แล้วอ่ะ
มีมีทุกกล่องใช่ไหมครับ มีหรือว่าเหลือแต่โชค ทุกกล่อง
ได้ค่ะ
รับลูกทันไหมเนี่ย
ทันดิ
ฉันสั่งน้ำฟรีด้วยไม่จ่ายตังค์ด้วย
ค่ะถวายท่านค่ะ
อ่า
ค่ะวันนี้หอมไม่โดนสีเลยเมื่อเช้าได้สี
เนี่ยเนี่ยเอาด้านหลังแบบพี่เอป่ะ
ไม่ได้แล้ว
รู้ระทึกมาก
ได้แล้ว
ไม่เลย
แล้ว
ไปของเราไหนอ่ะ
ไหนเจ้าเมื่อกี้แก่ไหม
ไม่แก่ไม่แก่เขาลุ้นบ้านหมด ลุ้นบ้านหมดเลย
นี่ในถุงของใครอ่ะ
แต่ลุ้นกี่โมง กี่โมงจะกี่โมงไปก็ไม่รู้
ของเรา
หนึ่งแปดห้า
มีลุ้นเนี่ย
อย่าเพิ่งเปิดนะเปิดแล้วเขาจะได้กี่โมงเขาไปดู
เนี่ยเนี่ยของเรา
อ๋อจะเป็น
เต้นใช่ไหม
ทำบุญแล้วก็เสี่ยงทายใช่ไหมครับทำบุญแล้วก็เสี่ยงทายก็เดี๋ยวให้ทาง ให้ให้พระคุณเจ้าแกะให้ดูว่า
อ่า
ในในตลับนี้จะมี
ได้เนื้ออะไร
เนื้ออะไรมันมีเนื้ออะไรบ้างครับ อ๋อตามตามรูปด้านหลังเลยใช่ไหม
เจ้าเมื่อกี้ป่ะ
โอ้โหโอ้โหบูชา
เนื้อทองเหลือองค์เดียว
อืม
น่าจะใครลืมแล้วล่ะ
คือครั้งละหนึ่งร้อยบาท
เนี่ยสีน้ำเงินไป
ใช่ไหมครับ
ห้าหนึ่งแปดห้า
สองร้อยเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าบูชาสองร้อยก็เนื้อก็จะอยู่ด้านหลังอยู่ในแล้วแต่ว่าเราโชคดี
ยังไม่ได้หยิบนะ
จะหยิบได้เนื้อไหน
ไม่ได้เปิดนะเนี่ย
ก็ถามอยู่ว่าของใคร
ของใครวะ
พี่เขาไม่เอาเหรอ
นี่เฝ้าอยู่แล้วหักข้ามใจได้ด้วย
รายการรุ่นเนื้อบูชาองค์ละสองร้อยอ๋อเห็นแล้วฮะ โอ้มีเนื้อเนื้ออะไรที่ที่ที่คนลุ้น
เนื้อทองเนื้อ สีธรรมชาตินวะ
อ๋อเนื้อทองเนื้อนวะ นะฮะ รายการรุ่นเนื้อบูชาองค์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาทวงเอง ฮะ ฟองน้ำยัดลงขยะเลย
พี่ยังหาเจ้าของไม่เจอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาทวง
ยัง
ไม่แน่ใจ
แม่ค้าน้ำเปล่า ไม่ค้า
เมื่อกี้ของเรานี่เก็บเก็บได้ห้าองค์
ของเราคนเดียวเอามาสามพัน
นี่ยังไม่เจออะไร
ห้าองค์แรกห้าองค์แรก อ๋อที่ห้าองค์แรกของเราที่จับไปแล้วไง
ใช่นี่แหละเจ้านี่แหละ
ห้าแรกจ่ายตังค์ไปแล้ว
ใช่
รอบเช้าเหรอ
เออ รอบเมื่อกี้
สามพัน
เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคบ้าง พี่จับยัง
สามพัน สามพัน
สามพัน
โอ้มี
บ่อยไม่บ่อยด้วย
อันนี้หนึ่งแสน
เนี่ยพี่แจ๊คล้านยังไม่ขายเลยอ่ะ เนี่ยพี่แจ๊คไม่เปิดไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ
เหรียญแกะไหม ไม่แกะเหรียญไม่แกะด้วย
เดี๋ยว องค์ละองค์ละสองร้อยใช่ไหมครับพระคุณเจ้าอ๋อครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเสี่ยงหน่อยหนึ่งสาธุหลวงปู่ทวดขอเจ้า
ชุดละสองร้อย
ให้เนี่ยนะกราบสาธุกราบสาธุ อ่ะตัวนี้แหละตัวนี้ครับ
เอาเลยนะ
แกะได้เลยครับผมอ่ะมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะได้เนื้อเนื้ออะไรนะฮะ แกะได้แกะให้แกะได้เลยครับผม เป็นเนื้ออะไรครับ
อัปปาก้าหน้ากากทองแดง
หน้ากากทองแดงเนี่ยฮะท่านผู้ชม
อัปปาก้าหน้ากากทองแดง
อ๋อครับตา
หมายเลข หกอุ้ย
ครับผม
หกแปด
อะไรหกแปดฮะ
หมายเลขหกแปด
หมายเลขหกแปดครับท่านผู้ชม
ต้องต้องส่องด้านหลังเพราะด้านหลังจะเขียนว่าแลกทอง
อ๋อครับครับครับ ครับผมครับครับ หกสิบแปด
หกสิบแปดอ้าว
ครับผมครับ ได้หมายเลขหกแปดนะครับเนี่ย
เพราะว่าด้านหลังถ้าไม่เขียนหมายเลขเขาจะเขียนคำว่าแลกทอง
อ๋อฮะ ครับเนี่ยบูชาองค์ละสองร้อยเรามาเสี่ยงหรือว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะโอเคนะครับ คือไอ้ไข่ วัดศรีวารีน้อย นะ วัดศรีวารีน้อย ขอพรกันนะ ครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับได้เข้ามากราบไหว้ขอพร หลวงปู่ทวด นะฮะหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่วัดศรีวลีนะฮะ ศรีวลีน้อยบางเสาธงจังหวัด สมุทรปราการนะครับ ยังไงรบกวนฝาก กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งติดตาม OFFAP TaronTour ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเอาพรมาฝากทุกคนครับ